ส่วนมะม่วงที่สวนเราก็เริ่มโตวันโตคืนแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่ดก ถ้าเทียบกับมะยงชิดปีนี้มะยงชิดดก มะม่วงไม่ดกนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นมหาชนก มะม่วงปีนี้จะ ออกทั้งลูกแล้วก็แตกใบอ่อนพร้อมกันเลย หนึ่งต้นจะมีทั้งลูกทั้งใบอ่อนรวมกัน ไปหมดเลย ติดลูกแล้วก็มี กำลังออกดอกก็มี แตกใบอ่อนก็มี บรรยากาศรวมๆภายในไร่นะคะ จะรกรุงรังบ้าง ที่เห็นกระสอบปิดอยู่ตรงนั้นจะเป็นกองปุ๋ยหมักค่ะ น้ำเขียวของคนงาน ที่เห็นกระดาษนั่นคือห่อลูกมะยงชิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นคอกตาล